สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน วัฒนธรรมใช่ไหม
โบราณค่ะ
อ๋อทั้งหมดเรียกว่าอะไรฮะ
หมู่บ้านวัฒนธรรมย้อนอดีตค่ะ
หมู่บ้านวัฒนธรรมย้อนอดีตนะ
ค่ะ
ผมอยู่กับคุณพัชรพันธ์ชุ่มเปี่ยมนะครับผู้อำนวยการกลุ่ม
ส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒน
โอ้ชื่อยาวหน่อย
ธรรมจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
วันนี้จะ พาไปชม อะไรแห่งแรก
เป็นหมู่บ้านไทยโบราณค่ะอาจารย์
หมู่บ้าน ไทยโบราณนะครับผมมีอะไรดีบ้างครับตรงนี้
ในหมู่บ้านไทยโบราณของเรานะคะก็จะมีการ ย้อนรอยวิถีชีวิตเดิมของไทยโบราณเรานะคะ
ครับผม
ก็จะมีการตำข้าวซ้อมมือค่ะ แล้วก็จะมีการ ทำใบสีนะคะซึ่งเป็นใบสีที่ทำในงานมงคลต่างๆค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูเลยนะพาไปดู
ชื่อใบสีนาคราชนะคะใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น
ไม่เห็นนานแล้วนะฮะคุณพัชรพันธ์
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานบวช งานแต่งงานหรือว่างานโกนจุกเนี่ยนะคะเขาก็จะใช้ใบสี นี่ค่ะ ใบสีที่ใช้ในงานมงคลต่างๆ
ชาวบ้านที่ทำนี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากตำบลนครชุมนี่เองอะค่ะตรง บ้านป่ามะม่วงอะค่ะอาจารย์
เหรอ อยู่แถวนี้เองเหรอเนี่ย
ต่อไปค่ะอาจารย์ก็จะเป็นการตำข้าวซ้อมมือค่ะอันนี้มาจากบ้านทุ่งหันตานะคะอำเภอคลอง
อ๋อนี่มันไหลจากหมู่บ้านเหรอเนี่ย
จังหวัดกำแพงเพชรมาจากหลายหมู่บ้านค่ะเราพยายามที่จะหา วิถีชีวิตที่เป็นแบบไทยๆแท้ๆให้ประชาชนได้ชมกันนะคะ
ครับผม
ค่ะนี่เป็นการตำข้าวซ้อมมือนะคะซึ่งใช้ครกนะคะใช้แบบสมัยก่อนเลยค่ะอาจารย์
ขอตำเสร็จแล้วก็เอามาฝัดแบบนี้เหรอฮะ
เอามาฝัดค่ะ เอาฝัดร่อนเอาเปลือกออก
ชีวิตประจำวันยังทำไหมครับเนี่ย ยังทำอยู่นะโอ้โหน่ารักมากเลย ตรงนี้ขายอะไรคุณพัชรพันธ์ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นนะคะข้าวกล้องที่นะคะที่ได้จากการสีเนี่ยค่ะ
อ๋อมาขายที่ตรงนี้
ค่ะ พอดีวันนี้จริงๆแล้วจะมีข้าวแดกงานะคะ
ครับผม
เมื่อวานนี้ได้สาธิตไปตรงนั้นนะคะแต่วันนี้ยังไม่มา
อ๋อที่ตำเนี่ยนะ
ที่ตำด้วยครกอะค่ะ เอาข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็เอามาตำแล้วก็ใส่งาลงไปนะคะเป็นแบบโบราณที่
อ๋อ
ไม่ มีไส้เป็นแบบโบราณโดยแท้ค่ะ
ครับผม ที่นี่เรียกหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้าน ภาคอีสานค่ะ
หมู่บ้านภาคอีสานฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็น
พอดีตรงนี้เป็นน้ำสมุนไพรค่ะ น้ำดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพอะค่ะ
นี่เอามาจาก
ก็มี มาจากอำเภอพังกระต่ายค่ะ
จังหวัดอะไรฮะ <laughs> ใต้อ๋อภาคใต้มีคนอีสานเหมือนกันเลยฮะ
มีค่ะ มี3-4หมู่บ้านนะคะ
มาถึงตรงนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
ข้าวจี่กับขนมฝักบัว
มาใกล้ๆหน่อยนะ จากอำเภออะไรครับเนี่ย
ปางศิลาทองค่ะ
ตามมาตรงนี้หน่อยฮะเดี๋ยวไม่ได้ยินนะจากปางศิลาทองเรียกข้าวแป้งกี่
ค่ะ ค่ะข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่นะฮะทำยังไงฮะ
ข้าวจี่ก็ใช้ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วมาปั้นแล้วก็ปิ้งย่างไฟอะค่ะเรียกว่าจี่ชาวอีสานเรียกว่าจี่ค่ะย่าง
อ๋อ ไปย่างตรงนี้เหรอ
ย่าง
ตรงนี้ค่ะ
จีนี่แปลว่าย่าง
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันแถวภาคอีสานค่ะจะมีประเพณีบุญข้าวจี่เดือน 3
คุณข้าวจี่ด้วย ค่ะ
มันยังมีขายอยู่ไหมตอนนี้
ไม่มีค่ะ
ขายเพราะเขาทำกินกันเอง
นอกจากจะทำไปวัดแล้วก็ทำกินเองที่บ้านค่ะ
เรามาที่หมู่บ้านนี่เนาะกำลังทอผ้าอยู่เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกอะไรทำไม้กวาด ทำไม้กวาดนะฮะ อ๋อทำไม้กวาดไม้กวาดเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เหรอฮะใช่ไหม ทำทุกวันหรือเปล่า
ช่วงที่ถ้าเราไม่มีงานเราก็จะทำทุกวัน แต่ถ้าเรามีงานไร่งานนาเราก็ไปทำงานไร่งานนา
อ๋อ ครับผม ตรงโน้นสารอะไรฮะ อ๋อสารกล่องข้าวกระติบข้าวนะฮะแล้วด้านโน้นล่ะฮะสารอะไร พวกนี้เหรอฮะ พวกนี้เราทำขายหรือเปล่า ทำขายที่บ้านขายด้วยใช่ไหมฮะอยู่หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
หมู่บ้านใหม่เรืองกระพง
ไม่เหลืองพงเหมือนกันอ๋อน่ารักมากเลยสวยสวยฮะ แล้วเสื่อนี่ก็ทอเอง อันนี้เรามาดูการทอผ้านะ นี่เขาเรียกอะไรฮะ
สาวไหมจ้ะ
สาวไหมนี่เลิงกระพงเหมือนกันเหรอ
จ้ะเลี้ยงกระพง
สาวไหมเราเลี้ยงเองไหม
เลี้ยงเองจ้ะ
เหรอเลี้ยงยากไหม
<laughs> มันก็ยากจ้ะ
<laughs> เหรอ
<laughs> มันก็ไม่ง่ายก็ยากเหมือนกันนั่นแหละ
พอสาวเสร็จแล้วก็เอาไปทอ
จ้ะ
ธรรมดาขายเม็ดเท่าไหร่
เขาจะเรียกไหมสำเร็จจ้ะ
ไหมสำเร็จเหรออ๋อเราซื้อไหมมาเลยใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวนี้เป็นเม็ดละขายเป็นเม็ด เม็ดละ
350
350ไม่แพงเลยเนาะ นะดีมากเลย ที่บ้านมีทั้งหมดกี่
นับไม่ได้จ้ะ
เยอะขนาดนั้นเหรอ
มีแทบทุกบ้าน
น่ต้องไปดูแล้วเนี่ยต้องไปดู อันนี้เรียกว่า
อันนี้เสาหลักบ้านครับ
เสาหลักบ้าน
ครับ
มีประโยชน์ยังไงบ้างครับเสาหลักบ้านเนี่ย
อันนี้มันเป็นความเชื่อถือแต่โบราณว่าบางครั้งแต่ก่อนนี้ลูกหลานจะไปทำมาหากินที่ในเมืองก็จะมาสักการะเสาหลักบ้านเพื่อเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวนะครับคล้ายๆเสาหลักเมือง
อ๋อ ครับผม
ครับอย่างกำแพงเพชรมีเสาหลักเมืองอันนี้คือเสาหลักบ้านคล้ายๆกัน
ยังมีไหมในหมู่บ้านเลิงกระพง
อยู่ที่อำเภอทรายทองครับ
อันนี้ไม่ใช่เลิงกระพงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อนี่เป็นเสาของทรายทอง
ครับผม
อันนี้เราจำลองมาหรือว่าของจริงในหมู่บ้าน
จำลองมาครับ
จำลองมานะฮะคนเคารพนับถือไหมฮะ
เคารพนับถือครับอันนี้ใช้แก่นไม้ที่เป็นแก่นไม้แก่นจริงๆทำ
อ๋อครับผม
เพื่อความมั่นคงถาวร
นะฮะขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
ตรงนี้เรามาดูทอเสื่อใช่ไหมฮะเนี่ย ทอเสื่อ เอาต้นกกมาจากไหนแล้ว ปลูกเองเหรอ โอ้โห นี่ สวยมากๆเลย ลายนี่คิดเองหรือเปล่าครับ คิดเองด้วย วันนึงได้กี่ผืนได้ไหมเท่า วันได้กี่ผืน
สองผืนค่ะ
วันได้กี่ผืนลูก
สองผืนค่ะ
สองผืนเหรอขายผืนละเท่าไหร่
แล้วแต่ลายค่ะ
ผืนละ150เหรอ
แต่ผืนเล็กผืนใหญ่ค่ะ
อ๋อ สวยมากสวยมากเลย มาถึงตรงนี้ กำลังทำอะไรกันอยู่
แห่บั้งไฟครับ
แห่บั้งไฟ
กระบวงครับ
อ๋อ เรามาจากตำบลอะไรอ่ะ
ตำบล
มาจากตำบล
ทุ่งทอง
ทุ่งทองอำเภอทรายทองครับ
ทุ่งทอง สายทองเหมือนกัน
ครับอันนี้คือเตรียมการจะทำการเซิ้งบั้งไฟคือตามประเพณีนะครับพอถึงหน้าบุญเดือน6ครับก็จะทำการเซิ้งบั้งไฟทุกๆปีนะครับเพื่อเป็นการขอฟ้าขอฝนจากพญาแถนนะครับตามความเชื่อนะครับ
อ๋อ ให้อยู่
ก็ลูกหลานก็จะ สนุกสนานเรื่องเริงในช่วงก่อนจะลงให้นา
ปีนึงทำกี่ครั้ง
ปีละครั้งครับ
ปีละครั้งเหรอ
ครับ
เราอยู่กับคุณสุรางนะครับซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่วัฒนธรรมประจำหมู่บ้าน บ้านไทยเหนือเนาะ
ค่ะ
ที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ที่นี่มีการปั่นด้ายนะคะ การปั่นด้ายจากการที่
บ้านได้
เอาปุยฝ้ายมาปุยดอกฝ้าย มาหีบก่อนนะคะ มาหีบจากตรงนู้น หีบก่อนหีบเสร็จแล้วก็จะมาตีให้มันเป็นฟูฟูฟูแบบนี้นะคะ แล้วถึงจะพันมาเป็นเส้นด้ายนะคะ
แล้วเนี่ยเขาเอาไปทอ
เขาก็เอามาทอเป็นเสื้อ ทอลักษณะอย่างนี้นะคะ
ครับผม
ไทยเหนือก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือการสืบชะตา
อ๋อนี่กำลังทำพิธีสืบชะตาอยู่ใช่ไหมฮะ
กำลังจะทำพิธีสืบชะตา
จะไม่คนอายุยืนขึ้น
ค่ะ
เหมือนสะเดาะเคราะห์ไหมฮะ
มันจะคล้ายๆกันค่ะสะเดาะเคราะห์ทางภาคกลางจะเรียกสะเดาะเคราะห์แต่ทางเหนือจะเรียกว่า
อ๋อ อ๋อเราลองมาดูใกล้ๆลองมาดูใกล้ๆ
ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
อ๋อนี่เขาเรียกอะไรฉลอม
อันนี้ฉลอง
หวยสลาก
อันนี้ จะประเพณีการตานก๋วยฉลากของทางเหนือเรานะคะ
อ๋อ ของเราหมู่บ้านอะไรครับเนี่ย หมู่8
บ้านโพ
ท่าขุนรามนี่เองอ๋อ
ค่ะท่าขุนรามตำบลท่าขุนราม
มีสล็อตซอซึ้งในเรื่องบ้านเราอ่ะ มีเหรอ
มีค่ะ
อ๋อเล่นได้เก่งมากเลยนะฮะ อ๋อ เป็นไงอร่อยไหมเด็กๆ